ตัวนี้กี่กุ๊กอะตาเนี่ย
กุ๊กเดียว
กุ๊กเดียว
เออ
นี่กุ๊กเดียว ผมชอบไอ้นกกุ๊กเดียวอะ สองก็ผมก็ไม่ชอบ
มีสองกุ๊กอยู่สองตัว
นี่กุ๊กเดียวครับอาจารย์ ยางสวยเลยเนี่ย
แล้วตัวนั้นน่ะเอาไปกันเลยเลย
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ พาอาจารย์มาชมค่ายนะครับผม นกเขาแบบเก๋าที่สุดเลยครับผมเนาะ เมืองจันทน์ครับผมนะครับ ครับ นกต่อนกมีเบิดซุอย่างนะครับผม ผมเคยมาแล้วครับ กับอาจารย์ไพบูลย์ครับ นกครับผม นกอายุกรงนี่หลายปีขึ้นครับผม
ปลาไม่สู้ไหม
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เห็นไหมเนี่ย อาจารย์ใหญ่แห่งเมืองจันทน์เลยเนี่ย เก๋า เล่นนกมา โอ้โห สุดๆ เลยเนี่ย
ทั้งนกทั้งไก่
FC ทั้งจันทน์นี่ เขาเคยทักมาด้วยตาเนี่ย เขาบอกบ้านตา อันนั้น ตาอะไรนะ ตาชื่ออะไรลืมไปแล้ว
หลาน
ตาล้าน นี่แหละ คนที่ขาวสุกิมอะไรก็บอกบ้านตาล้านใช่ไหม เขาก็จะทักมา เขาเคยมาเอานกหรือเปล่าไม่รู้อะ เขาดูอยู่
โอ้ เขาเคยมาเอา
เขาเคยดูอยู่ เขาบอก ใช่แน่ๆ เขาบอก
มาเอากันทั่ว
เออ
ตกต่างด้าว เขาช้างมันยังมาเอาเลย
ครับ ไปดูข้างในกันตา
เออ เอาเลย ตามไปเลย
นี่นก เยอะแยะ สวยๆ ทั้งนั้นน่ะ นกตัวนี้เบิ่งทรงนี่ นี่ เบิ่งเนี่ย นี่ ดันพื้น นกดันพื้น เห็นบ่เนี่ย บ่ขึ้นข้างบนได้น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ เคยเห็นบ่เนี่ย นกดันพื้นเนี่ย บ่ขึ้นข้างบนเด้ ดิ้นอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นข้างบนเนี่ย ก้มหน้าอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เออ นกดันพื้น นี่มาเบิ่งของแท้ครับ เบิ่งกองขี้ก็แล้วกันนกนี่ครับผม นี่ครับ บ่มีแตกกระจายกันเลยครับผม นี่เบิ่ง นี่เห็นบ่ ตื่นกล้องครับ บ่เคยเห็นเขาเนาะ
ตัวนี้เชื่อง
สวยอย่างสวยเลยเนี่ย เป็น
ไปก็เล่นได้เลย
เออ เคยต่อนะอาจารย์เนาะ
เอาไปลองหนละ ไม่มีดิ้น
อาจารย์นกมีหลากหลายครับผม มีแต่นกมีอายุกรงนะครับ ของคุณตาเพิ่นนะครับ อายุกรงนี่บ่ต่ำนะครับ บ่ต่ำกว่า 3 ปี 4 ปีครับผม นกครับ นี่สามกุ๊กแกม สิตื่นเฮาแน่นะครับ อาจารย์เนาะ สิตกใจเฮาแน่เนี่ย ครับ นกอายุกรงหลายเด้อครับ บ่แม่นนกใหม่นะครับ แต่ว่าไปฝึกได้เบิดนะครับ เพิ่นบ่มีเวลาฝึกเนาะ นกสวยๆ ทั้งนั้นครับ ตัวนี้สวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ริวแกมครับผม นี่อายุ 4-5 ปี 6 ปี ปีนี้แหละครับ แต่บ่เคยต่อนะครับผมนี่ เห็นบ่ นกดันพื้นนะครับ นกเพิ่นมีดันพื้นเนี่ย นี่ครับ 6 ปี ปีนี้นะครับผม ริวแกมตัวนี้ครับ เสียงฮ้องๆ นะตัวนี้นะ ลายยังสวยเลย ตา มันมีคารมไหมอยู่ตัวเนี้ย คารมดีไหม มีคารมดีแล้วเนี่ย ริวแกม ตกใจนะครับ ไม่เคยเห็น ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ครับ ไปต่อได้เลยครับ ตัวนี้กี่กุ๊กอาจารย์เนี่ย
กุ๊กเดียว
กุ๊กเดียว
เออ
นี่กุ๊กเดียว ผมชอบไอ้นกกุ๊กเดียวอะ สองก็ผมก็ไม่ชอบ
มีสองกุ๊ก มีสองตัว
นี่กุ๊กเดียวครับอาจารย์ อย่างสวยเลยเนี่ย
แล้วตัวนั้นน่ะเอาไปก็เลยเลย ตัวไหนต่อได้ไม่ได้นี่
ตา ถ้าแบ่งอะตัวเท่าไหร่อะ
พันหนึ่ง
นะ ตัวละหนึ่งใบเทาเนี่ยนะ ไปต่อได้เลยตาเนาะ
เพราะนกมันเอาไปมันต่อได้เลยอะ
เขาขึ้นเพนียดแล้วเนี่ย โอ้ ตัวนี้สวย ขาใหญ่ตัวนี้ โอ้ย ชอบตัวนี้แหละ
ทีนี้ก็ตามมาพันก็เอาไว้ก่อนอะ
ครับ ถ้าเป็นหนึ่งกุกผมชอบนะ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมา ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้ว <laughs> จ้องแล้วเนี่ย นกตูดแดงด้วยอะ สวยสวยตัวนี้ ตาจดคูมันคูไหม
นะ
จดคูก็ตัวนั้นมันคูไหม
ไหน
นู่นตัวนกต่อ
ไม่เคยจดกันอ่ะ
นะ
ไม่รู้มันจะคูป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววันไหนจะลองดูอ่ะ ก็ใส่กันนะ
พามาเบิ่งในนกต่อตัวเก๋า สุดยอดเลยเนี่ย ตัวเล็กนะตาเนาะ นกต่อเลยเนาะ
เออ
ตาชอบตัวเล็กเหรอ
เออ ตัวโตไม่ชอบ
เออ เนี่ย ตาชอบตัวเล็ก แต่เสี้ยนสอเต็มหน้าอกกันนะเนี่ย
ตัวเล็ก นกเล็ก นกโตไม่ค่อยชอบอ่ะ
เออ นกต่อตัวเก๋าเลยนะ พระเอกในค่ายนะตาเนาะตัวนี้เนาะ
เออ ตัวนี้มันง่ายนะ
คอสั้นๆ เนี่ย <laughs> สุดยอดเลยเนี่ย ฝึกได้หมดอ่ะ
ไอ้นี่มันเชื่องวะคะ ถ้าพะเนียดไม่ดีแล้วไอ้ตัวนี้ ลองมันหนเดียว เดี๋ยววันไหนวันไหนจะเอาไปลองอีก เอาให้มันเชื่อง ให้มันคุ้นให้ได้
กุกเดียวผมชอบนะ กับหลิ่วแกมอะไรพวกเนี้ย ชอบอะ แต่ถ้าเป็นสองกุกก็แล้วเนี่ย โอ้ นู่น นู่น เรียกจัดเลย นู่น หลิ่วอะ นู่น เสียงคมๆ เนี่ย หลิ่วอะ นู่น
มันหลายปีแล้ว
5-6 ปีอะตาเนาะ
5-6 ปีแล้ว
แต่ยังไม่เคยขึ้นพะเนียดนะ
นะ
นกตัวนี้อายุกรงทั้งหมดเลยเนาะ
ฮะ
มีอายุกรงทั้งหมดเลยเนาะ
ไอ้พวกนี้อะ ยังไม่ได้ปี ไอ้พวกนี้ยังมาใหม่ๆ ยัง
ไอ้อยู่ข้างล่างนี่นะ
เออ ยังไม่กี่ปีอะ
แต่อยู่ข้างบนนี่อายุกรงแค่นั้นเนี่ย
เออ เนี่ย ก็ลูกโลกนี่ก็ปีฝาแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ยังไม่เคยเอาเข้ามาเนี่ย ไปจับในรังมาเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วปล่อยตัวเมีย พอมันกินอาหารได้อะไรได้แล้ว
อ๋อ ตัวผู้ผมยังดูไม่เป็นเลย ลูกนกอ่ะตา มันเป็นไงไม่รู้อะ
ก็นั้นมันก็เหมือนกันแหละ เหมือนกัน เนอะ โตนะเหมือนกัน
อ่า
เหมือนกัน มองดูรู้เลย ตะเกียบถี่ๆ ทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ
ถ้าตะเกียบห่างๆ อันนี้ฝางได้ก็ตัวเมียทั้งนั้นเนี่ย
ตัวเมียหมดเนาะ
เออ
<laughs> นู่น นกต่อ คารมอย่างดีเลยอะ
โอ้ เข้าป่านี่ต้องกลัวเลย เห็นนกป่า บางทีนกป่ายอมกลัวมันน่ะ ก็ต้องวานไปก็มาจ่อๆ กันเริ่ม ไอ้นี่อัดๆ เข้า บินออกฮะ
คารมดีแล้วนะ นะ ส่องหานกป่าอย่างเดียวอะ
นกเรามันต้องเล่นมั่ง ถ้าไม่เล่นนะ เพราะ
เชื่องดี โอ้ คู่นู่นน่ะ
โอ้ย ตัวนี้ มันไม่กากไอ้ตัวนู้นน่ะ
นู่น ริว ริว เสียงหองๆ ดีนะ ริวเนาะ
แต่มันริวมากกว่าปลาลงนะ
นกขึ้นหมดแล้วนะอาจารย์เนาะ
ขึ้นหมดแล้ว
เอาไปต่อได้เลยอะ
เออ เอาไปต่อได้เลย แต่มีตัวนู้นนะ ยังไม่ได้ลอง ว่าจะลองสักวันเนี้ย
<laughs>
นกนี่ไม่มีเสียงตัว
โอเคครับอาจารย์ ก็จะได้กลับแล้วครับผมเนาะ นกเพิ่นก็มีหลากหลายครับอาจารย์เนาะ มีริวแกม มีหนึ่งกุ๊กนะครับ สองกุ๊กมีอยู่สองตัวครับผมเนาะ ก็ฝึกได้เบิดครับนกนะครับผมเนาะ ฝึกได้นะครับ เพิ่นบ่ทันฝึกน่ะ นกอายุกรง 3 ปี 4 ปีขึ้นนะครับ ริวแกมก็ 6 ปีแล้วครับผมเนาะ นะครับ ก็ฝึกได้เบิดนะครับ นกอายุกรงขนาดนี้เนาะครับเนาะ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ